กันนะคะ
นะคะ
นอกจากฉลามหัวบาดแล้วหนูรู้ป่าวว่ามีอะไรหัวบาดอีก
มีโลวาหัวบาท มี มี
มีอะไรอีกคะ
มีปลาฉลามหัวบาท มี มีปลาวาฬหัวบาท มี มีล้อเฟนหัวบาท
ฮะ dolphin โลมา
ใช่
แล้ว พี่ๆเขาบอกว่า นอกจากฉลามแล้ว ยังมีพระ ท่านก็มี บาตรด้วยนะ
พระบาทเหรอ
ใช่มีพระ มีพระมีบาตรด้วยลูก บาตรเอาไว้ทำไมบาตรพระไว้ทำไม หนูว่าไว้ทำไมคะ
มีน้ำมนต์มีดอกไม้ค่ะ
แล้วไว้อีกทำไมอีกคะ
แล้วไข่ข้าวด้วยค่ะ
โอเค อ๋อ แล้ววันนี้หนูไปองค์พระมาหนูไปขอหลวงตาบ้างไหมคะไหว้ไงไหว้ยังไง
นะโมตัสสะ
เอาไหว้ยังไงคะเวลาหนูไหว้หลวงตา
นะโมตัสสะ
เอาไงต่อ ขอเลยคะ
ขอ
ขออะไรคะ
ให้แม่อยู่ครอบครัวกับเรา
แล้วอะไรอีกคะ หนูขออะไรให้ตัวเองอีก
ขอ ให้แม่ อยู่ครอบครัวเรา ขอให้แม่
ขอให้แต่แม่อย่างเดียวเลย แล้วตัวเองขออะไรบ้างอะคะ
นะโมตัสสะ
สุขภาพไม่ได้ขอหรอวันเนี้ย ขออะไร
สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอด้วย
ขออะไรอีกคะ
ขอให้แม่มีเงินเยอะๆ
โอ้ย โอเค อ่ะ ได้ขอบคุณนะ เอาเงินเยอะๆไปทำอะไรอะ
เอาไป เก็บเงินไว้เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัล
เอาไปทำไมอะคะ
จะไปได้ทับเปอร์แลนด์นะมันสนุกอะ
เหรอ เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ชวนใครไปมั่งคะ
น้องก้าว
ใครอีกคะ
ออมเซนทุกคนเลย
โอเค ใครอีกอะ
ทุกคนเลย
เหรอ?